แขนแขนที่เป็นผ้าบางเนี่ยนะคะ ตะเข็บเราจะเข้าถ้ำ เราจะเข้าถ้ำแต่ตรงนี้เราจะผ่า ดังนั้นก่อนที่เราจะเข้าถ้ำเราต้องทำผ่าตรงนี้ให้เสร็จซะก่อน โดยการตรงนี้เย็บริมเล็กค่ะ ตัดหัวผ้าให้เหลือแค่เซนเดียวแล้วก็เลี้ยวออกมา เลี้ยวอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่เราจะเย็บริมเล็กตรงนี้ค่ะ เย็บริมเล็กตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เข้าถ้ำ เป็นแขนที่ใส่ขอบมือแล้วก็ผ่าด้านใน จะผ่าด้านในแล้วก็จะติดตะขอหรือจะติดกระดุมก็ได้ค่ะ พอเราตัดหัวเดือนเหลือหนึ่งเซนเนี่ยเราก็เย็บริมเล็ก พับรอบแรกเนี่ยให้ชนเส้นที่เรากิ้ง เดี๋ยวตรงนี้ต้องต้องเลี้ยวออกมานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีหัวผ้าเกาะตอนเข้าถ้ำค่ะ ทำริมเล็กอย่างนี้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าถ้ำ เราเดินริมเล็กตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินลูดแขน เดินสองเส้นคู่เนี่ยค่ะเดินลูดแขนเอาไว้ นะคะนี่ก็เย็บริมเล็กละทีนี้เราก็มาเข้าถ้ำ เข้าถ้ำนี่เย็บจากข้างนอกก่อนหนึ่งรอบแล้วค่อยเย็บข้างใน หัวแขนนี่ก็เดินลูดไว้เลยนะคะ ดูดีๆนะอันไหนด้านนอกด้านในเนี่ยเพราะว่าผ้าชีฟอง มันจะ มันจะค่อนข้างทะลุอะค่ะเวลากลิ้งแล้วมันจะทะลุไง อันนี้เดินจากด้านนอกค่ะจับเส้นกลิ้งให้ตรงกันก่อน ถ้าไม่ถนัดก็ใช้เข็มหมุดนะคะ เดินห่างหนึ่งตีนผีค่ะ จับปลายเอาไว้ กัดเข็มหมุดเอาไว้ตรงนี้นะคะ จะได้ผ่าแล้วเท่ากันเนี่ยเดี๋ยวเราเดินมาแล้วก็ ถึงตรงนี้ กัดกัดเข็มเอาไว้ก่อนค่ะจะได้ไม่หนีกัน แล้วเราก็ตัดหัวผ้าให้เล็กเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้เย็บด้านในค่ะ จะให้ชัวร์ก็ไปรีดตะเข็บซะก่อนนะคะ ถ้ามือใหม่ก็ต้องไปรีดล้มก่อน อันนี้จะใช้วิธีกรีดเอาค่ะ ถ้าเดินแล้วย่นเนี่ยต้องไปเอาเตารีดรีดให้เรียบก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเดินเส้นที่สองไม่งั้นเส้นย่นจะไม่หาย ต้องทำให้หายย่นก่อนนะคะ โดยการใช้เตารีดรีดค่ะ อันนี้ตีนผีอันนี้เขา ใช้ดีอะ เย็บแล้วผ้าบางแล้วมันไม่ย่น เดี๋ยวจะถอดให้ดูว่าหน้าตาตีนผีเป็นยังไง เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นกลมๆตรงนี้ ตรงนี้คือ ที่ใส่ แล้วก็ตรงเนี้ย เขาจะเกลี่ยผ้าได้ดี มันจะมีสองอัน อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งจะเล็กกว่านี้ เดี๋ยวหยิบให้ดู อันนี้กล่องเก็บตีนผีค่ะมัน ซื้อมาเยอะมันก็เลยมีเยอะหน่อย มีเกินอะมีเกินที่จะใช้ มันมีสองแบบที่เย็บกับผ้าชีฟอง เนี่ยค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้งานต่างกันยังไงก็เลยอันนี้ลองแล้วก็เลยทีนี้จะลองอันนี้จะสังเกตว่า รูรูมันก็เท่ากัน แต่ว่า ตรงเนี้ยตรงขาที่มันยื่นออกมามันไม่เหมือนกันมันน่าจะใช้สำหรับซ้ายขวามั้งไม่รู้เหมือนกัน ต้องแบบ อะไรมันมาใหม่ๆก็เรียนรู้กันไป เรียนรู้แล้วก็สังเกตว่าทำไมทำไมเขาต้องทำแบบนี้ทำไมมันต้องหน้าตาอย่างนี้มันต้องมีเหตุผลของมัน อ่ะทีนี้เรามาเย็บเข้าถ้ำกันต่อ ระยะผ่าใส่ขอบมือเนี่ย สามนิ้วครึ่งนะคะอย่าผ่าน้อยกว่านี้นะผ่าน้อยกว่านี้แล้วใส่มันจะตึงตรงนี้เราก็จะผ่า แล้วก็ ตรงนี้ใส่ขอบมือ เวลาจะยื่นเวลาใส่ขอบเนี่ย มันจะมีส่วนที่ยื่นใช่ไหมคะที่ยื่นเนี่ยยื่นอยู่ด้านหน้า นะคะยื่นหน้านะคะ แขนหลังจากที่เราเข้าถ้ำแล้วนะคะไปรีดให้เรียบ แล้วก็ รูดปลายตามที่เราต้องการ นะคะอันนี้ต้องการเจ็ดนิ้วครึ่ง รูดแล้วก็มัดจะได้ไม่ขยับออกมา เส้นเส้นที่เรารูดอะค่ะเอามามัด แล้วก็ มาเข้าขอบมือ ทีนี้ อันนี้หน้า กลับไปตรงนี้ก่อน ขอบมือเนี่ย เราก็ไปรีดให้เรียบร้อยอันนี้ต้องการสองนิ้วเพื่อต้องการให้ได้ล็อกลายค่ะ เวลารีดขอบมือ รีดเส้นล่างให้ล้ำออกมาเพื่อเดี๋ยวเราจะเดินกดตกล่อง ก็จะได้ยึดแผ่นล่างแผ่นล่างเนี่ยต้องรีดให้ยืดออกมานะคะแล้วเราก็มาหาความ ยาวของขอบมืออันนี้ต้องการเจ็ดนิ้วครึ่งเราก็ช็อกเอาไว้ แล้วก็ยื่นอีกนิ้วครึ่งเราก็ช็อกเอาไว้นะคะ ทีนี้ยื่นหน้านะคะแปลว่าตรงนี้คือข้างหน้า วางเส้นที่เราพับเนี่ยค่ะให้ตรงกับเส้น เส้นรูดเส้นแรกนะคะ เดินไปก็ดูไปว่าระยะย่นของรูดเนี่ย เท่าเท่ากันไหม เนี่ยวางให้เส้นที่เราพับเนี่ยค่ะตรงกับเส้นที่เรารูด อย่าให้ตัวรูดเนี่ยไปกองกันอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ตัดหัวผ้าออก ตัดอย่าให้โดนเส้นรูดนะ ระวังจะไปโดน จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็เดินตัดขอบมือ เดินตัดสองข้าง แล้วก็พลิกออกมา ใช้ พับตรงนี้นะคะ ให้เป็น ทรงที่เราต้องการ แล้วก็ใช้ครีมกระพุ้งค่ะ แล้วเราก็ กดรอบ นะคะ